ตอนมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
ไม่มี โอ้โห เปิดมาใหญ่มาก เดี๋ยวผู้ชายที่กำลังเล็งๆอยู่เขาจะไปกล้าจีบค่ะ
Fake news เนาะ fake news เนาะ
Fake news Fake news จริงๆฮะอย่าชิวเกลียดอย่าใช้คำว่าเลี้ยง
เล็งไว้เยอะไหมคะ
ไม่มีเลย
ที่เล็งไว้ <laughs>
อ๋อเอาแล้ว ไม่รู้ว่าโป๊เหรอไม่มีไม่มีที่เล็งๆไว้ก็แบบว่าเขาไม่ได้สนใจเรา เออเอออะไรแบบนั้น
ที่เล็งวันที่เป็นแบบไหนอะคะที่ที่เล็งวันที่เป็นแบบไหนอะคะ
คะ มึงสัมภาษณ์อยู่จะมาช่วยชวนคุย
ต้องเป็นสายฝอเหมือนเดิมไหมหรือว่าที่เล็งไว้
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่เลือกแล้วตอนเนี้ยคือแบบว่าแต่ว่าที่อยากได้คืออยากได้แบบ
อยากได้แบบอีบอส
อยากได้ฝรั่งอยากได้ฝรั่งอยากได้ฝรั่ง แต่งตัวแรงมากอะ แต่งตัวแรงมากคือจริงๆจริงๆชอบฝรั่งชอบฝรั่งอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ติดแล้ว เพราะว่า เออมันก็ถามว่าช่วงช่วงนี้ประเทศเปิดก็จริง แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสไปเจอฝรั่งแบบไหนที่ไหนอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปบอกว่า หาดป่าตอง ไม่ใช่
ทำงาน
อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้ on the beach อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนุ่มไทยใช่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ตอนนี้คือส่วนใหญ่จะเจอแต่เพื่อนๆ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอผู้ชายเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปตามหานะ ก็อยู่เฉย
เออบอกแล้วอีบอสแปลก
ๆก็มันน่ามองอ่ะ คือจังหวะหันไปแล้วปลายตาคือแบบ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ต่อ มันมันมันมีทริคในการเลือกไหมคะคู่เนี่ย
ไม่มีหรอกแต่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าตามความชอบแล้วเราก็จะเราก็จะชอบคนที่ที่เขาสนใจเรา คือบางทีแบบสมมติว่าเราเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วคนที่แบบเจอเราแล้วเขาก็แบบถ้าเขาชอบเราแล้วเขามองเรามันก็โอเค มันก็ต้องมีความชอบซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
เรามีส่งสัญญาณให้เขายังไงครับพี่ออฟ
ก็มีบ้าง
เออ
ก็เวลาเราไปเที่ยวเราก็แบบ
เออ
นิดนึงป่ะมันต้องมี
ติดกับดักทุกคนเลยไหมคะ
ไม่อะ <laughs> ส่วนใหญ่จะหนี <laughs> เพราะว่ากลัวไง เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วแบบเขาจะไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อย บางคนเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยเพราะเขาก็คิดว่าเรามีแฟนอยู่แล้ว เพราะว่าอาจจะแบบดูดี สวยขนาดนี้อะไรเงี้ยเอาเหรอ แรก
พี่ออฟเราคิดว่าเราออกตัวแรงไหมคะ
ปกติเหรอ เวลาแบบหมายถึงว่าเวลาจะ
ใคร
เวลาถูกใจ
ใครอะไรเงี้ย
ก็เป็นคนแบบว่าไม่นิ่งนะแล้วก็คือเราก็มองเลยแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยจนจนเขารู้ว่าจนเขารู้ว่าอะไรอย่างเงี้ย
แววตาออกหมด
ใช่
เป็นคนชัดเจน
เป็นคนเต็มที่อยู่แล้ว เป็นคนไม่ไม่เคยปิดเป็นคนเปิดเผย
สายตาคือจิกมาเลย
ใช่ อย่างเงี้ยคือต้องจ้องจ้องจนกว่าเขาจะแบบเขาจะกลัวแล้วเขาก็แบบว่าไปเลยอะออกจากร้านไปอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีนั่งนั่งอยู่แล้วก็แบบ เฮ้ยหล่อจังเลยเรา
เดินตาม
เออ
เออกัดปากกัดปากกันเหรอ
เนี้ย เอานิดนึงป่ะ
ตามไปปากตามอย่างนี้เหรอครับ
skill แบบ skill เซ็กซี่แบบว่า
ก็ไปกันเถอะ
อ่า
อย่างเงี้ย
อ่ะ
เฮ้ยเสี่ยวอ่ะ
ตอนนี้ตอนตอนนี้เหงา ตอนนี้เหงาไหมตอนนี้เหงาไหม
ก็ก็เหงานะเอาจริงแล้วก็คือเหงาแต่ว่าเอาว่าเอาว่าก็ต้องต้องปล่อยให้เป็นเป็นตามเวลาของมันอ่ะบางทีถ้าเกิดว่าเราไปเร่งรีบมันอะไรเงี้ยมันก็คงแบบเราก็อาจจะได้พวกแบบว่า
อืม
ไม่ค่อยดีเข้ามาอะไรในชีวิตเราอะไรเงี้ยครับ
คนคนเก่าๆวนกลับมาบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยอ่ะคือไม่รู้เหมือนกันเขาคงหลุดไปจากชีวิตเราแล้วเราเขารู้สึกว่าชีวิตเขาดีแล้วมั้ง
อันนี้เหงามานานแค่ไหนอะ
<laughs> ก็ตั้งแต่เอ่อมกราแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ถือว่านานมากหรอก เออแต่ว่าก็มีคนคุยเรื่อยๆนะ
อ่า
หมายถึงว่าก็มีคนเข้ามาคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แล้วมันยังไม่ถูกใจเหรอหรือยังไง
ยังมันก็ยังไม่ถูกบางบางทีมันบางทีมันก็มีบางเรื่องที่มันเข้ากันไม่ได้บางเรื่องก็เข้ากันได้แต่ว่าเรื่องอื่นก็เข้ากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มี
ที่ที่เข้าไม่ได้นี่เรื่องอะไรอะคะ ฮะ
เออนี่คุยเรื่องอะไรกันวะ
เรื่องความเหงา
ไม่ก็เออแบบเออก็บางทีก็มันก็มีบางเรื่องที่มันเข้ากันไม่ได้อย่างเช่นแบบเรื่องความเข้าใจกันที่มันตรงกันในเรื่องความความเป็นทำงานอาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเจอผู้คนเยอะแยะบางคนแบบว่าเขาก็แบบมีความหึงหวงบางทีเราก็เป็นคนชอบ
ความเหงา
มีความเป็นโลกส่วนตัวเวลาเราเหนื่อยๆอะไรทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็แบบบางทีเราก็ไม่อยากมานั่งพิมพ์นั่งคุยอะไรเงี้ยเราก็ นั่นแหละมันก็อาจจะยังไม่ใช่ไง
เราต้องเช็คดีๆนะคะบางคนอาจจะมาเพื่อหวัง
เข้ามาหาเราเพราะว่าเราเป็นแบบเป็นแบบนี้ทำงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็อาจจะมีบ้าง
เป็นอ๊อฟปองศักดิ์ กลัวไหมกลัวไหม
ถามว่ากลัวไหมก็ ก็กลัวบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองอืมบางทีแล้ว
เสี่ยงเสี่ยงพร้อมเสี่ยง
ก็ก็พร้อมเสี่ยงแต่ว่าพอเรามีประสบการณ์มากๆอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาในทิศทางแบบนี้พูดคุยกับเราแบบนี้เข้ามาในวิธีแบบนี้ ก็จะมีความน่าจะเป็นในแบบที่ว่าจะเข้ามาหลอกเราอะไรเงี้ยอืม
เราก็หลอกก่อน
ใช่เราก็ต้องหลอกเขา เอ๊ยยังไงเนี่ย
หน้าตา
แม่
หน้าตายังสำคัญอยู่ไหมคะ
ไม่เลยคือเอาจริงๆแล้วเป็นคนไม่เป็นคนไม่ได้ ไม่ได้ตัดสินคนที่หน้าตาอยู่แล้วเพราะว่าเราเราเราเป็นคนชอบคนธรรมดาคนปกติที่แบบไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนเอาง่ายๆคือเป็นคนไม่เลือก หมายถึงว่าหมายถึงว่าเราเราไม่ได้เลือกขนาดที่ว่าจะต้องแบบว่าเลือกเอาคนที่แบบตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยเออ
นิสัยไม่ต้องรวยใช่ไหมคะ
อ๋อนิสัยต้องใหญ่
อ๋อเฮ้ย
หมายถึงเป็นคนใจใหญ่
ใจใหญ่
เออเพราะว่าเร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 า เราไปถึงเอ่อฝั่งอเมริกันแล้วเราจะกลับมาฝั่งไทยก็จะยากอยู่
อันนี้คือข้อแรกเลยไหมอันดับแรกเลยไหมว่านิสัยต้องใหญ่
มันจะลงลงอ่ะ
มันจะงงเหรอ
ถ้าจะมีแฟน
ไม่มันก็มันจะมันจะงงไงเขาจะแบบเอ๊ะอะไรอ่ะ
มันจะงง
แบบ
คือถ้าจะมีแฟนต้องนิสัยใหญ่อันดับแรก
ไม่ก็ประมาณประมาณหนึ่งเพราะว่าเอาสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันมันก็เป็นเรื่องเอาเราก็พูดตรงๆนะปัจจุบันนี้มัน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 ค่อนข้างเปิดกว้างแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เราจะเลือก เลือกอ่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตแหละ
ค่ะ
มันก็ต้อง ควบคู่กันไปด้วยถูกปะล่ะบางทีแบบว่าความพอดีซึ่งกันและกันมันควรจะต้องมีอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราแบบเราอาจจะ
อืม อ่า
มหาสมุทรมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะเรางมเข็มในมหาสมุทรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออนิสัยใหญ่นี่มันเช็คยังไงอะคะ
หล่อนยืนคนเดียวนะหล่อนยืนอยู่คนเดียวยืนอยู่คนเดียว
เนี่ยคือแบบเลวมาก ก็คือเอาจริงๆเราก็ไม่ไม่ได้อะไรหรอกเราก็
ก็ตอบไปเลย
เวลาเรา <laughs> ก็ต้องตอบ ก็ถามแล้วก็ต้องตอบ เวลาสมมติว่าเราเจอเราเจอกันเราไปสมมติออกเดทกันสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นธรรมดาที่เราต้องถึงเนื้อถึงตัวกันบ้าง บางทีแบบสมมติเราไปดูหนังเรานั่งเอามือวางไว้บนขาเขาแล้วจังหวะที่เขาจะลุกปุ๊บหรือว่าจังหวะที่เราจะลุกไปแล้วก็มือเกี่ยวลูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาไงก็จะว่า อย่ามาอย่ามาอย่ามาตอแหลว่า อย่ามาตอแหลว่าไม่เคยทำค่ะ ก็คือเอาเอาจริงๆเราจะมือ
เช็คหน้างานเหรอ
เราก็เช็คหน้างานสิ
แล้วเขาตกใจไหมอ่ะ
เขาก็ไม่ตกใจหรอกเขาก็รู้อยู่แล้ว
มันคือเช็คหน้างาน
ใช่เขาก็รู้อยู่แล้วเราเป็นคนแบบว่า skin เป็นเราเป็นคน skinship อยู่แล้วไง
สะกิด อยากอ่ะอยากแต่งงานไหมอยากแต่งงานไหม
เมื่อก่อนอะอยากแต่ตอนนี้ไม่อยากแล้ว เพราะว่ามันยังไม่เจอคนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเราจะฝาก
เพราะว่า
เราจะฝากชีวิตหรือว่าฝาก ฝากไว้กับเขาไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
ปุยฝ้ายปุยฝ้ายทักยังไงบ้างเขาดูดวงแม่นอยู่
ไอ้ฝ้ายเหรอ
อืม
ไอ้ฝ้ายมันไม่เคยพูดถึงพูดถึงเรื่องนี้เลย มันไม่เคยเราไม่เคยคุยกันเรื่องดวงอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่านางก็จะคอยห่วงตลอดเพราะว่านางรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนแบบว่าเวลามีความรักเราก็จะเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยอืม
เคยเคยขอให้นางดูดวงให้ไหม
ไม่เคยไม่กล้าเพราะว่าคนพอคนสนิทหรือว่าคนรู้จักกันน่ะมันก็จะมีความแบบว่าเหมือนเขารู้นิสัยเราอยู่แล้วไงเราก็จะมีความแบบอืมเพราะว่ามึงรู้นิสัยกูอยู่แล้วไงว่ากูเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยบางทีแบบเราอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่างอย่างอย่างพี่บอยเขาบอกว่าแบบให้เปลี่ยนชื่อเพราะว่าบวกเลขกันแล้วไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเคยบอกมันเคยบอกให้เราเปลี่ยนชื่อมันเคยตั้งชื่อให้เรานิดนึงมันตอบจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรที่มันตั้งอ่ะเป็นชื่อแบบแปลกๆนิดหน่อย
เออแต่ว่าตอนนั้นเขาทักว่าอะไร
<laughs> ก็แค่บอกอยากให้ดีขึ้นเฉยๆอะไรอย่างนั้น
อาจจะเป็นเรื่องคู่ด้วยหรือเปล่าไง
เรื่องคู่เอาจริงๆแล้วว่าเราต้องหาเองต่อให้คนบอกอะมันก็ต้องมันก็ยากอะเอ
อ่า
หรือมี
อถ้าดวงเราไม่เปิด
หรือมีเจอแล้วเอาแบบให้เพื่อนแบบช่วยสกรีนอะไรอย่างงี้นะเช็คดวงเช็คดวงนะ
ไม่มีกลัวเพื่อนกลัวเพื่อน
คำเอาไปกิน
เออกลัวเพื่อนเอาไปแดก
แล้วเรามี plan ให้ตัวเองไหมบอกว่าฉันไม่ได้แต่งงานไม่อะไรเลย
ไม่มีไม่มีเพราะว่าบอกว่าปกติเราก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบมันไม่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตเราอะไรเงี้ยคือขอแค่แบบได้เจอคนที่แบบ ได้เจอคนที่ใช่เร็วๆนี้ก่อนก็พออืม
อ่ะจบพอเราพี่อ๊อฟถามอีกนิดหนึ่งเหมือนหลังๆพอเริ่มรับงานโชว์แบบโชว์แบบเราแบบตีลังกงตีลังกาเราจัดเต็มเกินเจ้าภาพมากเลย มันยังไงคะมันอัดอั้นเหรอคะพี่
ไม่เพราะว่าจริงๆแล้วก็คือแบบเราเรารู้สึกว่าเวลาเราได้ทำโชว์อะไรแบบเนี้ย คนเขาก็อยากจะเห็นเราแบบนี้แล้วก็ <laughs> เอาจริงๆเพราะว่าเพราะว่าคนเนี่ยเขาเคยเห็นมาก่อนไงก่อนหน้านี้เราก็คือม้วนหน้าตีลังกาของเราอยู่แล้วเวลาเรามีงาน เวลาเรามีงานอะไรเงี้ยเราก็ม้วนหน้าตีลังกาของเราอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ว่าพอพอมันพักงานไปประมาณแบบสองปีอะไรเงี้ยไม่ได้ทำงานอ่ะเราก็มีความรู้สึกแบบโหยเวทีแล้วคิดถึงอะไรเงี้ยก็เวลาขึ้นโชว์อะไรเงี้ยก็เต็มที่จัดเต็มอยู่แล้วเราโดยโดยที่ค่าจ้างก็เท่าเดิมนะแต่ว่าเราเราทำเพราะว่าเราสนุกเรามีความสุขอะไรเงี้ย
จัดเต็มเลย แสดงว่างานต่อต่อไปมันก็เบาลงไม่ได้แล้วสิเพราะเราห
จัดเต็มไป
เราเต็มไป
ไม่
แล้ว
แล้ว
มันก็แล้วแต่แหละบางทีแบบว่าเราไม่
ขนาดเวที
เออแล้วแต่ขนาดเวทีด้วยแล้วก็รวมถึงแล้วแต่ feel ของคนดูด้วยบางทีคนดูเขาแบบนั่งเป็นนั่งร้านอาหารนั่ง chill อ่ะ
มาตีลังกาก็ไม่ได้
ใช้เรามาตีลังกาคนดูก็
ไม่ได้ปะ
อะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่างนั้น
แล้วเราเคยลงมาแล้ว fail ไหมครับว่าแบบมันมันไม่เต็มที่เลยวันนี้
ไม่เคยค่ะ คนอย่างฉันไม่เคย fail
หรอ
<laughs>
ก็คือเล่นเกินแขกเอ่อค่า
โอเค
ใช่เอาก็คือเล่นก็แย่แหละก็จะว้าวแหละเออประมาณนั้นครับอืม
จ้าง อ่า